สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายค่ะพี่น้องวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละรอบนะคะทุกท่านคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องพี่น้องคะเราไปดูวันที่สิบเจ็ดก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่นะคะทุกคน วันที่สิบเจ็ดหลุดเด้อพี่น้อง เด่นรอบเช้าจะให้เก้าและแปดนะคะเด่นรอบบ่ายให้แปดและเจ็ดมาแปด สาม ศูนย์ ห้า สอง แปดมาหลักร้อยพี่น้องบ่เข้าเลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมสองมานะคะ แปดกับเจ็ดรอบบ่าย หลุดนะคะมาหก หนึ่ง สอง หก หกเลขเด่นประจำวันสองมาอีกหนึ่งรอบนะคะเจ็ดหลุดค่ะพี่น้อง ช่วงไหนที่ หลุดนะคะ เอฟ ซี ก็หยุดก่อนนะคะอย่าตามทุกวันมันจะมีช่วงเข้าแล้วก็ช่วงหลุดเด้อจ้าเด้อ ให้มันหลุดจากสองสามมือก่อนพี่น้องค่อยมาตามใหม่ นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันไม่ได้เข้าทุกวันเด้อพี่น้อง ใจก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะทุกคนใจก็คำนวณจากแนวทางที่ ทำขึ้นมาให้ได้รับชมนะคะทุกท่านก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบเจ็ดนะคะทุกคนจะวันที่สิบแปดจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะ มาดูความน่าจะเป็นค่ะแปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด สาม แปด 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 ห้า แปด สอง เจ็ดนะคะเจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สองค่ะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ วันอังคารหุ้นใจไม่ค่อยเข้านะคะทุกคน เข้าแต่เข้าน้อยนะคะทุกท่านค่ะก็หยุดก็หยุดอยากหยุดได้ก็หยุดนะคะทุกท่านค่ะหนึ่งนะคะหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งสี่ค่ะทุกท่านศูนย์นะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์สองนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดู คู่ตัวเด่นนะคะแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เจ็ด นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้นะคะใจจะให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะน่าจะติด คู่ตัวเด่นอยู่ประมาณรอบละสองคู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปด เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามนะคะสำหรับสามกับแปดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นแปดสาม แปดแปดนะคะติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนแปดสาม สามแปด เจ็ดนะคะเจ็ดสาม เจ็ดแปด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดแปด แปดเจ็ดค่ะ หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายและสามกับแปดเด่นประจำวันเป็นหนึ่งสาม หนึ่งแปด ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งแปด แปดหนึ่งนะคะศูนย์ค่ะศูนย์สาม ศูนย์แปด ติดคู่ตัวเด่นศูนย์สาม สามศูนย์นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะถ้าชอบก็พิจารณาดูได้นะคะทุกท่านก็ไม่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันหมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ